บ้านคือวิมานของเรา เราซื้อเราเช่าเราปลูกของเราตามใจ ย่อมเป็นสถานทิพย์วิมานพอหาได้ เป็นที่เกิดที่ตาย ที่เราสร้างไว้คอยท่า บ้านคือวิมานของคน ถึงแม้ยากจนก็ต้องดิ้นรน อย่าจนปัญญา เพราะบ้านมีรักน้ำใจอภัยกรุณา รอเราอยู่ทุกเวลา ในชายคาเขตบ้านของเรา ไปละ บ๊ายบาย